เตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีคำหยาบหรือการกระทำที่ไม่เหมาะสมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
สวัสดีครับ มิตรรักนักเล่นเกมทั้งหลาย พบกับผม JWP GAME นะครับ มาในเกม eFootball PES 2021 อีกแล้วนะครับ วันนี้มีแพ็คเข้ามาใหม่นะครับผม วันพฤหัส มีบล็อกดอเข้ามานะครับ นักเตะก็มี นี่ครับผม บาติตุต้า วิเอล่า กุลลิต ปุญโย คาร์ลอส รอ นากาตะ แล้วก็ลุงเบิร์ก ซาลาสใช่ไหมตัวนี้ ใช่ครับ แล้วตัวสุดท้ายใครวะกิฟเว่นนะครับ วันนี้มีแพ็คที่เขาแจกด้วยนะครับ คือมี แล้วก็มีแพ็คไอ้บาร์เซโลนานะครับ มีซาบี้ เอโต้ แล้วก็ปุญโยนะครับ POTW Worldwide คิมมิด ฟันได ลามอส ซีเยก และนี่ครับผม ของดีของฟรีครับ Exclusive Iconic Moment Worldwide ครับนะครับ แจกฟรี1ตัวครับ อยู่ที่ดวงครับ อยู่ที่ดวงใครดวงมันครับ วันนี้จะเปิดได้ตัวไหน ขอแค่ไม่ซ้ำก็พอครับเอาตรงๆในนี้ผมมีแค่วันประเทศตัวเดียวครับ ตัวอื่นผมไม่มีเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เปิด Iconic Moment เนาะแล้วก็มีวันก่อนผมไปเล่นมาก็คือมี Legend Worldwide ครับนะครับ เอาตรงๆ ผมมีเกือบทุกตัวครับ ยกเว้นแบ็คแฮมครับ แบ็คแฮมผมยังไม่มี ใครอีก เออร์วินตัวธรรมดานี่ผมไม่มี ผมมีแต่ Iconic Moment นะครับ แลมพาร์ด แลมพาร์ดไม่มี ใครอีกที่ยังไม่มี สโค ใช่ครับ สโคผมไม่มี แบ็คแฮมร่างนี้ก็ไม่มีครับ ซาบี้ก็ไม่มีครับ ฮะลองโซ่ คนนี้ใคร รอบสัน ไบอันรอบสันผมก็ไม่มีครับ เป๊ป มีหลายตัวอยู่ครับที่ผมยังไม่มีนะ จริงๆคือผมไม่อยากได้ตัวซ้ำเนาะ คือได้ตัวซ้ำมาบ่อยมากเลยครับ แล้วก็มีบอลดำธรรมดาครับ เดี๋ยวเราไปเปิดบอลดำธรรมดาก่อนเนาะ ตัวธรรมดาธรรมดา เออร์ลิงบอลฮาแลนด์มาสิ ผมไม่มีนะ เออร์ลิงบอลฮาแลนด์ ไม่ใช่ครับ มาที่อังกฤษครับผม บอลดำ ชุดของลิเวอร์พูลครับ นักเตะเท้าซ้าย เบอร์ 26 ล็อบโบครับ แอนดรูโรเบอร์สันครับ แล้วก็ เปิดแพ็ค POTW Worldwide ก่อนเนาะ นี่ครับผม คิมมิด ลามอส ฟานได คารัตโก ซีเย็ก และนี่ DRB ขอแค่ตัวแถวบนครับ ไม่เอาคารัตโก้ก็พอ ใครก็ได้แถวบนครับ คือผมได้มา คือเมื่อก่อนผมได้มาเกือบหมดแล้วครับ และผมขายทิ้งไป ก็เลยต้องมาหาสะสมใหม่ครับ มาเลยตัวแรก มาแล้วครับ ไปที่ประเทศอังกฤษครับผม ฟันไดหรือซีเย็กครับ เบอร์ 4 เวอร์จิล ฟันไดครับ อันจริงๆผมก็อยากได้ซีเย็กนะ เพราะว่าผมจะทำ full team ไอเชลซีครับ มา ตัวที่2ครับผม ไปเลย อย่ารอช้า ไปเยอรมันได้ไหม มาอังกฤษอีกแล้วครับ อย่าซ้ำนะครับ อย่าซ้ำ โอเค ไม่ซ้ำครับ ซีเย็กมาแล้ว สวยครับ สวย ขอแค่ไม่ซ้ำก็พอ ตัวสุดท้ายครับ ขอเป็น คิมมิดได้ไหมครับ คิมมิด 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 หรือลามอสก็ได้ คิมมิด หรือลามอสก็ได้ มาฝรั่งเศสครับ โตประตูมึงบ้าเปล่า เป็นประตูครับ บีซอสครับ คือผมไม่ชอบประตูยืนอยู่หน้ากรอบอย่างเดียวครับ ไม่วิ่งออกมาตัดบอลคือผมไม่ชอบนะ คงไม่ได้เอาไปใช้ครับ มาเปิด Legend Worldwide เลยครับ Worldwide ครับ เปิด Legend ก่อนเนาะ ขอแค่อย่าซ้ำครับ ใครก็ได้อย่าซ้ำ มาแล้ว มาเตะเท้าขวาครับ ใส่เสื้อแขนยาว เดวิด เบคแฮมครับ ได้เบคแฮมนะครับ แล้วก็นี่ครับผม Iconic Moment Worldwide ครับ ผมอยากได้เบคแฮมนะ ไม่เบคแฮมก็คุณลิด แล้วก็ฟอร์รันครับ 3 ตัวนี้เลย ที่ผมอยากได้นะ ไม่เอา2ตัวสุดท้ายอะ กิฟเว่นกับโอโน่ผมไม่อยากได้เลยนะ ไปเลยครับผม 1 2 3 ปุ๊บ มาแล้วครับผม Iconic Moment ฟรี ไม่เอาโอโนกับกิเว่นนะครับ เท้าขวาเสื้อแขนสั้นครับ เท้าขวาเสื้อแขนสั้น เป็นกองหลังครับ ไอ อะไรนะ ฟันเบเคนบาวเออร์ครับ ก็โอเคอยู่ครับ ถึงจะไม่ได้ตัวที่ต้องการ แต่ก็ดีกว่าได้ตัวซ้ำครับ อันนี้ผมไม่เปิดนะ คือผมไม่เปิดแล้วผมไม่ได้ครับ Iconic Moment ตรงนี้ เปิดดูสักลูกแล้วกันเนาะ ดีไหม เปิดสักลูกเลยครับ เผื่อสีชมพูมา สีขาวมาเลยครับ กดข้ามไปเลย แลมตี้ ช่างมัน พอครับ เพราะว่าผมเปิดแล้วผมไม่ได้ ผมก็เลยไม่อยากเปิดครับ Iconic Moment ที่มันเสียทองเนี่ย เสียดายทองครับ โอเค ยังไงคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ สวัสดีครับ